สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้นะครับเฮียพามาพาลูกพาลูกช่องนะครับมาดู บริษัทนะครับที่ แจกรางวัลนะครับผมที่รับเป็นแบบเป็นเป็นรับหน้าที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็คือถ้าใครถูกรางวัลก็ต้องมารับที่นี่นะครับอันนี้เป็นรายการของโค้กนะครับผม ก็บริษัท Bonduba นะครับที่ลาดพร้าวนะครับวันนี้เฮียมารับรางวัลนะครับเป็นรางวัลของ โค้กนะครับผมเป็นทีวีนะครับก็ ก็มามาที่นี่เลยนะครับก็จะจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วก็ให้ add ไลน์คุยกันนะครับว่านัดวันว่าเออเราเนี่ยถูกรางวัลที่เท่าไหร่นะครับไปแจ้งเขาในในไลน์นะครับว่าเราถูกรางวัลอะไรแล้วก็ลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็ให้เรานัดนะครับเขาจะให้นัดกันวันศุกร์นะครับมารับวันศุกร์นะครับภายในสามสิบวันหลังจากประกาศผลนะครับก็วันนี้นะฮะก็เลยมาตามนัดนะครับที่เฮียไม่ได้ออกคลิปก็คือเตรียมตัวมาแล้วเองก็ ของเฮียเนี่ยมันลำบากหน่อยตรงที่ว่าเป็นทีวีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นเขาเลยจะต้องหารถมาใส่เองนะครับเป็นรถที่ ที่มีเหมือนมีท้ายนะครับกว้างหน่อยนะครับผมก็สำหรับถ้าเป็นรถเก๋งธรรมดาเนี่ยเอามาเอามารับทีวีไม่ได้นะครับถึงจะปรับเต็มที่แล้วยังไงก็ไม่ได้นะครับผมก็ก็คือทางทางเจ้าหน้าที่ก็จะบอกก่อนว่ารถแบบไหนที่ควรเอามานะครับก็มารับวันศุกร์นะฮะแล้วตอนนี้ก็คือมารับด้วยตัวเองนะฮะแต่ถ้าใครไม่รับรับมารับด้วยตัวเองไม่ได้ก็จะต้อง อ่ามีสำเนามอบอำนาจนะครับจากตัวประชาชนนะครับก็เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเฮียจะพามาดูบริษัทที่ จัดกิจกรรมนะครับแล้วหน้าที่ในการจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ กิจกรรมชิงโชคนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะฮะอันนี้ของ Bonduba นี่เขาจะรับของโค้กนะครับแต่ก็อาจจะเป็นรายการอื่นด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูรอบๆบริษัทนะครับ นี่นะครับบิสทาวนะครับที่ถนนลาดพร้าวนะครับผมถ้าเข้ามาที่นี่นะครับก็เจอปั๊มเชลนะฮะให้เลี้ยวเข้าก่อนที่จะถึงปั๊มเชลนะครับถ้าใครขับรถมานะ ก็มาแลกบัตรตรงนี้นะครับที่ ที่อ่าอะไรอะที่ป้อมยามนะครับบิสทาวนะครับตรงนี้ป้ายนะฮะก่อน ถ้าเจอปั๊มน้ำมันเชลนี่คือให้เลี้ยวให้เลี้ยวเข้าก่อนนะครับถ้าเลยนี่ก็ไปอ้อมนะฮะตอนนี้กำลังสร้างเหมือนก่อสร้างอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านนอกเป็นอย่างนี้ โอเคครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูที่บริษัทดีกว่าครับเขาทำอะไรบ้างนะครับ
ครับนี่นะครับก็เป็นรูปที่เฮียไปรับมานะครับ เป็น The Zero นะครับผม สี่สิบสาม นิ้วนะครับของ Samsung นะฮะที่ได้จาก โครงการกิจกรรมโค้กซ่านะครับผม ก็ไปถึงก็ไปก่อนเนี้ยเขาก็จะมีคุยกันแล้วนะครับ ไปถึงก็บอกว่าเราอยู่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ยื่นเอกสารให้นะครับ ก็มีบัตรสำเนาตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้เขาก็ใช้เซ็นว่าเออเราแบบ มารับชื่อนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไป ข้างหลังนะฮะไปเอาทีวีมานะครับ แล้วก็ให้เราถ่ายรูปกับทางทีวีนะครับ หลังจากนั้นก็ยกกลับบ้านเลยนะครับ ก็ส่วน พวก หักภาษีที่จ่ายนะครับ ไม่ต้องจ่ายนะฮะทางโค้กออกให้นะครับ แล้วก็จะมีใบหักภาษีที่จ่ายตามมานะครับ เอาไว้ยื่นภาษีนะครับ ว่าถือเป็นรายได้นะครับ ก็ ราคานี้ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ว่าในตลาดตอนนี้เหลือประมาณ สามหมื่น หรือ สองหมื่น กว่าๆนะครับผม ก็สำหรับ ใครที่สำหรับตัวเฮียเฮียก็คิดว่าเออมันก็มันก็แพงอ่ะเออถ้าถ้าแบบ ถ้าถ้าให้ตัวเองซื้อคงไม่ซื้อ <laughs> แต่ว่าถ้าได้มาก็คือไปเอานะฮะก็เท่ากับมาว่าปีนี้เฮียอยู่ๆก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับหก ห้าหมื่นกว่าบาท เกือบหกหมื่นอ่ะนะครับก็ไปยื่นปลายปีนะครับว่าถือพอถือเป็นรายได้นะครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ